สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้ผมพามาชมปลามังกรสวยงามเช่นเดิมครับ ร้านเฮีย Yong Arowana เจ้าเดิม เบอร์โทรตามนี้ครับ อ่าวันจันทร์ไม่ต้องมานะครับ ร้านปิดนะครับ อ่าโอเคก่อนอื่นไปทำความรู้จักเจ้าของเช่นเดิมนะเฮียยงคนเดิมนะครับ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอชมปลาแดงขึ้นชื่อที่นี่หน่อยฮะ
ได้ครับเอ่อตอนเนี้ยผมบอกแบบนี้นิดนึงตอนเนี้ยวันจันทร์อ่ะ
ครับ
ผมไม่ได้อยู่ร้านละ
ครับ
เพราะว่าผมจ้างลูกน้องมาคนหนึ่งชื่อบาส
ครับ ครับ ครับ
มาช่วยช่วยงานผม
อ่า ครับผม
ช่วยได้เยอะเลยแล้วก็วันจันทร์เนี่ยน้องเขามาเฝ้าร้านให้
ครับ อ๋อ วันจันทร์คราวนี้เปิด วันจันทร์เปิดนะ
เปิดครับเปิดครับ
อ่าโอเคฮะ
เปิดครับเปิดทุกวันละ
แต่จะมีน้องบาสเข้ามา
ครับ น้องบาสเข้ามาช่วยครับ
อ่าโอเคดีครับ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้มีปลาชุดใหม่เพิ่งมาลงได้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
อ่าเรา ครับ อ๋อ ดีครับ ก็เป็นการพักปลาได้เลยนะฮะ
ครับ ได้ได้ได้เอางี้ไล่ไปตามตู้เลย
อ่า ได้ครับ
อันนี้ไซส์ใหญ่ที่ที่เข้ามา
อ่า อ่า ครับผม โอ้
ไปเวอร์เลยตัวนี้
อันนี้ประมาณ
body สวยสวยมากประมาณยี่สิบนิ้วอะครับ
ประมาณ ยี่สิบนะฮะ โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่ โอ้โห ดูเกตเดอาราม นี่ยังไม่แทนนี่ไงเนี่ย
ยังครับยังครับตัวนี้ยังครับ
โอ้ สวยมากฮะ อ่า นี่ฮะ ราคาตามนี้นะครับ นี่ โอเคนะ นี่
ครับแล้วตัวนี้ก็เป็นปลาล็อตใหม่
อ่ะต่อมาตัวนี้นะครับนี่โอ้ตัวนี้แขนยาวมาก
ปลาล็อตใหม่ตัวนี้ตัวนี้โห perfect มากเลย
ตัวนี้สุดๆเลยนะ
ครับ perfect มากเลย
ครับผม นี่
เพิ่งมา
โอ้ ตัวนี้สุดๆเลย
อ่าสี drop ไปเยอะฮะทีแรกมาแดงตอนลงตู้แดงนี้เยอะเลย
ครับ ขอบเกล็ดหนามาก
อันนี้เจอจังหวะอากาศบ้านเราร้อนมากสีอ่อนเลย
สีเลย drop หน่อยนะแต่ก็มีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมรอเขาชิน
ใช่ใช่ใช่แต่ โอ้ยแป๊บเดียวครับ
รอเขาชินหน่อยนะฮะ
เอาไปทำสีแป๊บเดียว
ตัวนี้ว่ายดีมากเลยนะแขนกลางมาก
สวยมากครับ สวยมากมากเลยเป๊ะหมดทุกอย่างเลยปากเปิดโอ้
หนวดเป๊ะ ปากแดงหัวแดงด้วยฮะ
ทุกอย่างเลย
อ่านี่ครับ ราคาก็ตามนี้นะครับ
ราคาไม่ต้องห่วงนะครับมาจากช่องนี้
มาคุยกันนะอ่ะมาคุยคุยหลังไมค์นะฮะ
ลดราคาได้สบายๆเลย คุยหลังไมค์ได้เลยครับ
นี่เกล็ดหนามาก อ่ะ ต่อมาตัวนี้ครับ metallic ด้วยนะ
metallic เลยเงาแวบเลย
อ่า โอเคครับ
ครับ
อ่ะ ต่อมาตัวนี้ครับเฮีย
แล้วก็ตัวนี้ครับ
นี่ โอ้โห นี่ก็กลางนะครับ
ใช่ว่ายสวยมากใช่ใช่
แขนยาวมาก มังกรจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ สุดยอด
ตัวนี้ประมาณ
พรีเมียมเอฟ ไฟว์ นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน
ใช่
บาท
ตัวนี้ประมาณสักสิบแปดนิ้วครับ
ประมาณสิบแปด นิ้ว อ่ะ โอเคครับ อ่ะ สวยครับ แล้วก็นี่
กระเบน
albino pearl นะฮะ เท่าไหร่ครับตัวนี้
ใช่ ตัวนี้น่าจะเป็น เอส พี p o l e ครับ
อ่า เป็นเอส
เป็นเอส
ซีเพอร์เล
พีใช่ตัวนี้ผมเซลล์อยู่แค่ เก้าพันห้าร้อย นะ
อ่าเก้าพันห้าร้อย นะ เป็นตัวเมียป่ะครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะฮะ อ่า โอเคครับ ตัวผู้นะ อ๋อ โอเค เห็นปิกาจูแล้ว เห็นนะเห็นนะ
<laughs> เลี้ยงอีกแป๊บเดียวก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
อ่าโอเคครับ อ่า ต่อมาด้านนี้ครับ นี่เป็นเซลล์เลยนะครับ
ใช่ใช่เซลล์ตองมาเลย
ทองมาเลนะครับ ทองมาเล
เหลือตัวแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย
อ่าครับผม เลือกได้นะครับ เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย อ่าต่อมาครับผมอ่าด้านนี้ฮะ
นี่ฮะ อันนี้ไซส์เล็กหน่อยเหลือห้าพันเก้าเอง
อ่าครับผมเหลือห้าพันเก้านะฮะ
ราคาอย่างกับ high black เลย
อ่าครับผม อ่าครับ
อันนี้เป็นปลาชุดเก่าที่เหลืออยู่ก็เลยมาโละโละทิ้งทั้งหมดเลย
อ่าครับผม อ่าต่อครับเฮียยงอ่าเดี๋ยวไปด้านในนะครับ
ครับผมแล้วก็ไล่ไปทีละตู้เลยครับ
อ่าครับผม
อันนี้ก็จะเป็น short body ที่เพิ่งได้มา มารอบนี้ครับ
อ่าครับผมโหทรงสั้นนะฮะ
ครับครับตัวนี้สั้นปุ๊บเลย
นี่น่ารัก
ที่เพิ่งได้มาล็อตนี้เลย
ไหนน้องโชว์ตัวนิดนึงโชว์ด้านข้างอ่านี่โอ้โหสั้นนะฮะสั้น
ยัง ยังตื่นตื่นนิดนึง
ตื่นตื่นนิดนึงอ่ะ นี่นะฮะก็ประมาณนี้ปากแดงเลยนะครับ อันนี้โหน่ารักอ่ะเห็นทรงนะครับ โหทรงสั้นจริงๆนี่นี่เห็นปะนี่ สั้นจริงๆนะนี้ อ่ะสินสอดตามนี้นะครับ อ่ะต่อมาครับเฮีย
ครับก็ short เหมือนกันครับตัวนี้
Short body เอฟ ไฟ นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้โหอันนี้ก็หลังยกดีนะฮะ ปลาสั้นน่ารักดีนะฮะ อ่านี่ โอ้สวยครับไม่บุบไม่เบี้ยวด้วย อ่าตัวต่อไปครับเฮีย
ครับเดี๋ยวผมอัปเดตพวกปลาล็อตใหม่เลยดีกว่าครับ
อ่าครับผมไปปลาล็อตใหม่นะฮะ
ก็อย่างอย่างตู้ฝั่งนี้ครับสองตัวบนเป็นเกรดพิเศษก็เป็นปลาล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้า
อ่าครับผมตัวนี้นะฮะ
เกรดพิเศษล็อตนี้สวยมากครับ
ครับผม นี่โหสวยมาก
ตัวนั้นเล็กนิดนึงประมาณนักสิบสี่นิ้ว
อ่าครับ ครับ นี่ฮะ
นะสังเกตดูเนื้อเกล็ดนะครับเงา
เนียนเนอะเงาเงาเนียนวับเลยฮะ
เงาวับเลย
โอ้สุดยอดฮะ
เนี่ยเงา metallic เลยครับตัวตัวตัวนี้
ครับ โอ้สวยจริงฮะ อืม
ครับตัวนี้ก็เกรดพิเศษเหมือนกันครับ
อ่าครับผม
ตัวนี้เด่นที่ขี้ขี้บกครับขี้บกเขาจะ เนื้อขี้บกเขาจะกว้างมาก
อ่าครับ
แต่เขายังไม่ค่อยกลางเท่าไหร่
เหมือนปลาเพิ่งลงนะฮะเขายังไม่ชิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหเงาสองตัวนี้เป็นปลาเงาทั้งคู่นะครับ วาวเลยเป็นอ่ากลางกลางฮะ
เห็นไหมเห็นไหม หางขี้บกเขาจะจะกว้างมากใช่ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ตอนเขาเลี้ยวนะเขาทิ้ง นี่สุดยอดนะฮะอ่ะราคาก็ตามนี้ฮะซ้ายมือนะ ซ้ายมือด้านล่างอ่ะต่อมาตู้นี้ครับ
ครับแล้วก็จะเป็นเป็นปลารวมครับที่เอามาทั้งหมด
ปลารวม
สี่ห้าสิบ ตัว
ครับผม
พอสังเกตนะก็จะแขนยาวหางใหญ่เนี่ยฮะเนื้อเกล็ดมันๆเงาๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยตัวนี้ก็สวย
อ่าครับผม โอ้ ไอพวกวาวๆเนี่ยดีคือสีแดงอนาคตกินแน่หมายถึงว่าแดงกินนะฮะ
ไม่ต้องห่วงครับใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนเขามีเม็ดสีแล้ว
ใช่ครับ
หนวดเป๊ะนะครับ ตาเป๊ะนะฮะ เต็มเบ้านะครับนี่ เป็นพรีเมียม เอฟ ไฟ สองหมื่นห้า
ตัวด้านข้างก็ใช่นะตัวด้านข้าง
คัดพิเศษ อ่า ด้านข้างก็ใช่นะ ดู อันนี้แยกฟอร์มอะฮะ
ใช่ครับ
ประมาณเก้านิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนี้ครับ
นี่แยกฟอร์ม อ่า นี่ฮะ ก็ดูไปฮะ นี่ ตัวนี้หนวดตั้งดีนะฮะ
เห็นไหมเหลือบเลย
เหลือบ
ม่วงปักเลย
อ่า ตัวต่อไปครับเฮียยง
แล้วก็ด้านล่างครับเกล็ดหางมันจะออกเป็นแฉกๆเหมือนเหมือนหางไฟเลยครับตัวเนี้ย
อ่า อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนไฟ
ฮะ
ไฟพ่นได้ข้างหลังเลยนะฮะเป็นหางเพชรนะครับตัวนี้
ใช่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 ครับ
โอ้โห ดูดิ สุดยอด
แต่ตอนฝังชิปอ่ะผมเข้าใจว่าปลามันน่าจะดิ้นนะครับ
ครับ
แล้วเขาจับแรงเห็นไหมเมือกหายหมดเลย
อ๋อ ตรงด้านขวา
เห็นไหม ใช่ฮะเนี้ยนี่รอเวลาเนียนนิดนึง
ตรง ตรงไหล่ด้านขวานะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องซีเรียสครับเพราะว่า
รอเวลาเนียนนิดนึงไม่ไม่ไม่ครับ
เกล็ดเขาไม่ได้หลุดก็โอเค
ใช่ครับ เขาน่าจะจับแรง
ต่อให้เกล็ดหลุดเดี๋ยวก็ขึ้น
ตอนฝังชิป ใช่ครับ
โห ดูการทิ้งแขนนี่เนียนมาก หางที่สุดยอดเลยฮะ
หางจะสวยมากครับหางมันจะเป็นหางไฟเลย
หางไฟ สีเขาเป็นไฟด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่สุดยอด ตัวนี้พอจะบอกราคาได้ไหมครับ
อ๋อตัวนี้ก็อยู่เก้าเก้าเก้าหมื่นห้าเหมือนกันครับ
อ๋อเก้าห้าเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
เก้าหมื่นห้า ทิ้งแขนนะครับนี่ ขนาดน้องเพิ่งมายังไม่ชินตู้เท่าไหร่นะ ดูการว่าย โอ้สุดยอดเลยฮะ นี่ เป็นเหลือบม่วงๆด้วยครับ
ใช่ครับ
โอ้สวยมาก อ่ะ ตัวต่อมาครับเฮียยง
ครับ แล้วก็ถ้ามาปลารวมฮะที่
ปลารวมนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม นี่ฮะ
เนี่ย body สวยๆอย่างนั้นเลยฮะ เพราะผมจะเน้นเรื่องเรื่องการคัดปลาเล็กๆมาใช่ครับใช่ครับ
การคัดปลานะฮะ กว่าจะ import เข้ามาอีก
ใช่ครับ จะไม่ได้เลือกเซิร์ฟพวกเหมารวมตู้
อ่าครับผม
จะค่อนข้างเลือกปลาที่
ครับ
สวยๆหน่อยนึง
อ่าครับ อืมสวยมากฮะคัดพิเศษนี่
ครับ วันนี้ให้อัปเดตเฉพาะปลาใหม่ๆแล้วกัน
อ่าครับผม
แล้วก็ตู้ฝั่งนี้เขาเขาเขาจองไปหมดแล้ว
อันนี้ก็เก้านิ้วนะสองหมื่นห้าอ่ะโอเคอันนี้ปลารวมนะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะขอดูตู้ฝั่งนี้ฮะ อันนี้จองหมดแล้ว
อันนี้อันนี้เขาเซิร์ฟไปหมดแล้วฮะ
อ๋อโอเค จองหมดแล้วนะฮะครับผม
เขาเซิร์ฟไปเลี้ยงรวมหกตัว อันนี้เขาจองหมดแล้ว
อ่าครับ แต่ในตู้ก็มีสวยหลายตัวอยู่นะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนึกว่าหกตัวสวยไม่ใช่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ไม่ไม่
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบจริง
อ่าต่อครับผม
ส่วนข้างบนเนี่ยมันมันเลี้ยงรวมแล้วโดนกัดยับเลย
อ่า ไปพักใช่ไหมฮะ
โดนกัดยับเลยก็ผมเลยต้องเอามาแยกเนี่ยฮะหางเหิงหายหมดเลยก็เรามาพักครับก็เลยปิดไฟไว้
อ๋อโอเคครับไปพักนะโอเคฮะ ต้องพักไม่นั้นเดี๋ยวเสียปลา
ใช่ใช่
อ่าเข้าใจครับพักไปก่อน
เนี่ยนี่ขนาดเขาเขาซื้อแล้วอะฮะแต่ก็ต้องมาพักปลาเขาเพราะว่ามันโดนหนัก
อ่าครับผม อ๋อเข้าใจฮะ
ครับเนี่ยฮะเอามาพักแป๊บเดียวครับ
เลยปิดไฟด้วยอ่าครับผม อ่าจะไปมุมต่อไปนะครับ
ครับแล้วก็
นี่นะครับ
ตัวเนี้ยทรงปลาสังเกตดูจะเป็นซูโม่เลย
ครับ อ่าครับผม
แต่ว่าคือ เขายังปรับตัวอยู่เดี๋ยวรอเขาปรับตัวดีก่อนน่าจะว่ายสวยกว่านี้เยอะครับ
ครับ อ่าครับผม
หลังนี่ยกเลยเห็นชัดเจนครับ
อ่าสวยเลยนะครับนี่
หน้าหลังยกชัดเจนเลย
อ่าอ่าครับ ครับ เนี่ยสวยเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เก้าหมื่นห้า
ครับ ก็ตัวนี้เก้าหมื่นห้าเหมือนกันครับ
อ่าครับผม
เราก็จะ
แบกเงินแบกทองเลยเนี่ย
ใช่ครับสวยมากสวยมาก
อ่าตู้ต่อไปครับเฮียยง
แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวครับ
อ่าต่อมานะครับอ่าครับผมปลาใหม่ อันนี้เป็น เอฟ ไฟ นะหกหมื่นห้านะครับ
ใช่ตัวนี้ของ เป็นปลาในนี้ครับ
ครับ
จากพรรคพวกกัน
ครับผม
เอามาฝากขายไว้ครับ
อ่าครับ
ก็คร่าวๆก็จะเท่านี้แล้วส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะมีพวกปลา
อ่าครับ
ปลาที่ยังเหลือจากล็อตเก่านิดๆหน่อยๆครับครับครับ
อ๋อเข้าใจครับ ครับ
ก็
แล้วแถมอ่ะผมเห็นทองมาเลย
แล้วก็จะมีหัวทอง <laughs> มีหัวทองอยู่ตัวนึง
นะน่าสนอยู่ อ่ะ
มีหัวทอง
อ่านี่ฮะ
เนียนๆอยู่ตัวนึง
ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะฮะ
ครับ
ทองมาหัวทองเต็มนะสองหมื่นแปดเท่านั้นนะฮะ
ใช่ สองหมื่นแปดครับ
โอ้สุดยอด
<laughs>
คุ้มคุ้มมากเลยนะเนี่ย
ใช่หัวทองเต็มเลยอ่ะ
Golden Head
แล้วก็ท้าให้เลี้ยงตู้ดำด้วยนะครับ
อ่าครับผม
ถ้าหัวปิดผมคืนตังค์ให้เต็มจำนวนเลย
อ่าครับผม
เพราะเคยอยู่ตู้ดำมาก่อน
อ๋อฮะสวยเลยนะการตีเรื่องหัวด้วยสีไม่ไปไหนด้วย ตัวนี้คุ้มเลยนะครับตัวใหญ่ด้วย อ่านี่ครับ
ครับ
นี่ว่าปลาแดงอีกตัวหนึ่ง
เอ ตัวนี้ของล็อตที่แล้วที่เหลืออยู่
โอเคก็สวยนะ
ป่วยนิดหน่อย เกล็ดเกิดมันไม่ค่อยสวยก็เลยแก้อยู่
อ๋อครับผมแต่หางเป็นเพชรเลยนะครับ
ใช่ตัวนี้ก็หางเพชรครับ
อ่าโอเคสุดท้ายนี้ขอบคุณเฮียยงนะครับอ่าขอบคุณครับมาอุดหนุนปลาสวยงามได้ครับผมครับ
ใช่ขอบคุณมากครับ ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีครับทุกท่านครับเชิญนะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นเพจเฮียยงนะครับเช่นเดิมนะเฮียยงเจเจมอนะฮะ
เช่นเดิมครับใช่ฮะใช่ฮะ Yong Arowana JJ
อ่าโอเคครับผมได้ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวนี้เปิดทุกวันแล้วนะครับ
เปิดทุกวันแล้วครับวันจันทร์ก็จะมีน้องบาสมามามาดูแลให้ครับ
อ่าครับผมโอเคครับสวัสดีครับเฮียสุดท้ายนี้ผมครับครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ
อ่าแนะนำปลาแดงสวยงามนะครับร้านเฮียยงอโรวาน่านะครับเจเจนะครับอ่าฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบาย เนี่ยสวยๆกันเลยนะฮะ